I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
สวัสดีนะครับ X Max Story ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับไป ดูนะครับ งานลดราคานะครับ หมวกกันน็อคแบรนด์ไทยราคาประหยัดกัน นะครับ หมวกกันน็อคที่ว่าก็คือ มียี่ห้อว่า Rider นะครับ ที่เป็นของแบรนด์ไทยราคาไม่สูง นะครับ ราคาจับต้องได้ เขาก็มี การจัดงานนะครับลดราคากัน นะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม ตุลาคมนะครับ ก็สถานที่น่าจะเป็นที่โรงงานเขาอะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงของการเดินทาง เดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไป ดูนะครับว่า สินค้าหมวกกันน็อคเนี่ยของ Rider เนี่ย ต้องบอกว่าอันนี้เขาเป็นงานมหกรรมลดนะครับลดราคาประจำปี เขาก็จะมีหมวกอะไรบ้างนั้น ก็เดี๋ยวเราไปรับติดตามชมกันนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่บนถนนราชพฤกษ์นะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมก็เลี้ยวซ้าย อ่า ตรงเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงแยก พระรามพระรามที่ห้านะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมาแล้ว ตอนนี้อยู่บนถนนนครอินทร์นะครับ กำลังมุ่งหน้าไป ตอนนี้นะครับ ผมก็ข้ามสะพานข้ามแยกนะครับ ถนนบรมราชชนนีนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลงเลี้ยวซ้ายลงเกือบม้านะครับ ไป มุ่งหน้าไปยังเส้นบางบัวทองนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้าเลยครับเนี่ย นี่ซอยที่มีเซเว่นเนี่ยนะครับ นี่ปากซอยมีเขียนว่าบ้านหมู่บ้านครับนนนนนิชาบางใหญ่สองนะครับ อ่าตอนนี้ใกล้นะครับตอนนี้ผมเลยซอยแก้วอินยี่สิบห้ามาแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ด เป้าหมายอยู่ขวามือนะครับ อ่าร้านก็คืออยู่เลยซอยแก้วอินยี่สิบไปนะครับเนี่ย
มหกรรมลดล้างสต็อกหมวกกันน็อค
อ่ะตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผม เก็บของแล้วก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะไปรับชมกัน อ่าตอนนี้นะครับผมก็อยู่หน้าบริษัทนะครับ เอ เอ็ม อาร์ Industry นะครับก็เป็นจุดที่ขาย หมวกกันน็อค Rider นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะครับไปครับผม เมื่อเข้ามานะครับบริเวณจุดทางเข้านะครับเขาก็มีการตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ก็เป็นมาตรการของป้องกันโควิดนะครับ แล้วก็มีสแกนนะครับเนี่ย ไทยชนะด้วย นะครับ อ่ะผมมาถึงแล้วอ่ะให้ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็อันนี้เป็นหมวกฟิวนะครับเนี่ย หมวกฟิว นะครับ จากราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ ครับเหลือเพียงหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อืม เดี๋ยวผม ผมให้ดูกัน อ่าเนี่ยนะครับ ก็มีหลายสีหลายลายนะครับ อ่าสำหรับหมวกฟิลนะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่ไม่ชอบหมวกกันน็อคใบใหญ่ๆนะครับ ก็จงทรงเขาก็จะเล็กๆหน่อย นะครับ ก็จะเป็นทรง free size นะครับ รุ่นนี้ รุ่น เอ็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เขาก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วย ก็เฟี้ยวเงาะครับรุ่นนี้ เบานะครับเนี่ย รุ่นนี้ น้ำหนักเพียงแค่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับเนี่ย หนึ่งพัน หนึ่งพันกับอีกแปดกรัมนะครับ บวกลบ บวกลบห้าสิบนะครับเนี่ย หมวกฟิล อ่ะ นี่ผมให้ดูบรรยากาศรวมๆนะครับ ของที่เขาลดราคา นะครับ ก็มีฝั่งนี้ด้วยนะครับเนี่ย อืม อันนี้เป็นหมวกกันน็อคสไตล์วินเทจนะครับเนี่ย เป็นหมวกเปิดหน้านะครับ หรือว่าหมวกสามแป๊กนั่นเอง นะครับเนี่ย เขาก็มีเรียงเป็นแถวเลย นะเนี่ย อันนี้ราคานะครับเนี่ยปกติ สองพันสามร้อย บาทนะครับ พิเศษเพียงนะครับ เหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับสำหรับตรงนี้ นะครับเนี่ย
ลูกค้าท่านใดที่จะลองหมวกนะคะ สามารถสวมได้เลย ไซส์นะคะ ไซส์จะอยู่ด้านหลังหมวกนะคะ X S
นี่ครับสี ดำก็มี
S M L X L เครดิตนะคะ
นี่สำหรับสีดำนะครับ
ส่วนบัตรเครดิตเนี่ยขอยอดขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะคะลูกค้า
นี่เหลือเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับจาก
สินค้าทุกใบนะคะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
ทุกใบบนทุ่นนะคะ ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนลูกค้าหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อห้าใบก็แถมห้าใบ ซื้อสิบใบแถมสิบใบ ใส่ได้นะคะสอบถามไซส์ได้นะคะใครที่ใส่ไม่ได้สอบถามไซส์ได้นะคะ
อันนี้ก็เป็นยี่ห้อ Rider นะครับเนี่ย จากราคาหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบนะครับก็
ไซส์ใหญ่เราก็มีนะคะลูกค้าเอ็กซ์ แอล เราก็มีนะคะ
เหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเนี่ย นี้สีเทานะครับ
ได้ไหมคะพี่เสื้อส้มได้ไหม ใส่ได้ไหมเอ่ย
นี้สีเขียว
สอบถามพนักงานได้นะคะ ไม่ได้หรอเอ่อ เอ็ม เฮ้ย หาไซส์ใหญ่ให้พี่เขาหน่อย ไซส์ใหญ่ มันมีหลายรุ่นนะลูก พี่สนใจเป็นบีโมล่าไหมบีโมล่าจะมีไซส์ใหญ่นะคะลูกค้า
นี่ อันนี้มีแว่นครับเนี่ยมีแว่น
สนใจไหม ถูกนะเนี่ยเนี่ยข้างล่างเลย
อืม
ใช่ น้อง
อ่าชั้นนี้นะครับก็เป็นของ Rider ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง อันนี้จากราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ
ลูกค้าที่ซื้อหมวกกันน็อกกับเรานะคะ จะมีหมวกกันน็อกแถมฟรีอีกหนึ่งใบนะคะ ลูกค้าซื้อกี่ใบก็แถมหมดเลยนะคะ ซื้อห้าใบแถมห้า
นี่นะครับนี่ กองเต็มไปหมดนะครับ
เล็กหน่อยก็จะไม่พริ้วนะคะลูกค้า
อันนี้ก็ Rider นะครับ นี่อันนี้คือ แบนเนอร์ที่เขาทำโชว์ไว้ นะครับเนี่ย ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับนี่กองนี้ ก็จาก หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหลือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนี่ อ่าต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าท่านผู้ชมมาที่มหกรรมลดราคาของหมวก Rider นะครับ ก็จะมีหมวกของอ่ายี่ห้อบิมูร่าด้วย อันนี้เป็นรุ่นแรปพิดนะครับเนี่ย ในส่วนของราคา นะครับอันนี้เป็นลายเต่านะครับเนี่ย อ่าผมให้ดูราคา อันนี้ครับรุ่นนี้ แรปพิดนะครับจาก สองพันหนึ่ง นะครับเหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ต้องบอกว่าลดถูกมากนะครับ สองพันหนึ่ง เหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ แปดร้อย มีทอนนะครับบาทหนึ่ง จัดไปนะครับ อ่า อ่าบริเวณโซนนี้นะครับก็เป็นหมวกกันน็อคบิมูร่านะครับอันนี้เป็นรุ่น Defender นะครับ ก็รุ่น Defender จากประมาณ สองพัน กว่านะครับเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเนี่ย มีลายไก่ลายคิงคอง เนี่ยลายคิงคองนะครับเนี่ยอันนี้ลายไก่ ลายเต่านะครับเนี่ย อันนี้ลายเป็นสีม่วงนะครับ อ่าผมให้ดูรุ่นใหม่ๆนะครับ อันนี้คือรุ่นของ Tarmac R นะครับเนี่ย นี่ อันนี้คือลวดลายเขานี่เป็นรุ่นใหม่นะครับเนี่ย เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับรุ่นนี้ นะครับ ท่านผู้ชมท่านใดก็สนใจรีบมานะครับถึงแค่วันที่สาม หนึ่งถึงสาม ตุลาคมเท่านั้นตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้านะครับถึง สี่โมงเย็นนะครับ นี่ก็เป็นรุ่น Tarmac R นะครับอันนี้ สีทองครับเนี่ย แบบยานอวกาศแบบมนุษย์อวกาศครับเนี่ยลายนี้ นะครับ อ่ารุ่นนี้มีแว่นภายในนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ อ่าผมเปิดให้ดู นี่ครับเนี่ยเปิดแล้ว นี่ครับ เนี่ยอันนี้มีแว่นภายใน นี่นะฮะ เหลือเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นหมวกบิมูร่านะครับอันนี้รุ่นเปิดหน้า สำหรับรุ่นนี้นะครับมีแว่น นะมีแว่นภายในนะครับนี่เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่นะครับนี่เปิด ปุ๊บนี่นะครับแว่นลงละ นี่ที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ นี่มีแว่นกันแดดภายในด้วย นะครับก็พวกนี้มีหมดนะครับ ใครสนใจมาจัดไปนะครับ สำหรับหมวก บิวร่านะครับนี่รุ่นเปิดหน้า จากราคาปกตินะครับที่เขาขายอ่ะผมให้ชม นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ต้องบอกว่าสุดจัดนะครับเนี่ย ก็มีให้เลือกเพียบนะครับหลากหลายลาย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมานะครับ ชมกันก็คือมหกรรมหมวกลดราคานะครับของหมวกยี่ห้อ Rider นะครับแล้วก็มีหมวกบิวโมล่าด้วยนะครับก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็แวะมาเลือกซื้อเลือกชมกันได้ระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามครับตุลาคมนะครับเท่านั้น นะครับก็ลดราคาต้องบอกว่าเยอะมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม XMAX Story นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กรุณาเข้ามารับชมนะครับ คอยติดตามนะครับคลิปใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ XMAX Story นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ